สวัสดีครับ อุ้ยเสียงดีมาก นึกถึงกีตาร์เก่าเลย <laughs> โอเค สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคเดี๋ยวผมเอาตัวนี้วางไว้ก่อน จริงๆ วันนี้ผมกะว่าจะไม่ทำคลิปลง พอดีว่านั่งกินเบียร์อยู่เมื่อกี้ ก็เลยเหลือบไปเห็น เอ้า ตัวนี้มัน สามห้าศูนย์ เจ มันไม่ใช่ สองห้าศูนย์ นี่หว่า พอดีว่ามันเป็นกีตาร์เก่าผมที่เคย ไม่ใช่ตัวนี้นะ พูดถึงว่าตัวก่อน มันเคยเป็นกีตาร์เก่าผมที่ที่ลูกค้าประจำผมอะเคยขอซื้อไป เอ่อ เสียงดีมาก ผมใช้ Elixir เบอร์ สิบสอง แต่ผมไม่แนะนำไม่ใช้เบอร์ สิบสอง นะ ใช้เบอร์ สิบเอ็ด สิบ กับ สิบเอ็ด ก็พอ แล้วก็มันมีลูกค้าผมมาขอซื้อไป ผมจริงๆกีตาร์ตัวนั้นผมเอาไว้เล่นเล่นในวงเล่านะครับผม อ่า แต่ว่าเนี่ยผมได้มาแล้ว ผมผมได้มาอีกตัวแล้ว สามห้าศูนย์ เจ Made in Japan ป้ายดำ เสียงดีมาก ผมบอกไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็น่าเล่นมากตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นเสียงให้ฟังก่อนคร่าวๆนะครับผม ตัวนี้ขึ้นสายให้ใหม่นะ ขึ้นสายให้เรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวลองฟังดู ตอนที่ผมขายไปผมยังเสียดายเลย อ่า ผมยังเสียดายเลยตัวนี้นะครับผม แล้วเนี่ยได้มาอีกแล้วนะครับ อ่า อืม เสียงหวานมาก อ่า แจ๋วแจ๋ว โอ้แจ๋ว เอ่อ ตัวนี้สภาพดีนะ เดี๋ยวผมให้ ดูสภาพก่อนค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดและราคากัน เมื่อกี้ก็เล่นเสียงให้คร่าวๆ แล้วตอนแรกกะว่าจะไม่ลงให้หรอกวันนี้ เพราะว่าวันนี้แพ็คของทั้งวันเลย <laughs> ค่อนข้างจะเหนื่อย ส่งสองรอบ ส่งรอบเช้า สิบกว่าตัว แล้วส่งรอบเย็นตอนประมาณเจ็ดตัวมั้ง วันนี้ เหนื่อยมาก เพราะว่า แฟนไม่สบายเลยแพ็คคนเดียว ก็เลยไม่มีเวลารีวิวลงให้ต่อเนื่องนะครับผม โอเค ตัวนี้อ่ะผมไล่จากหัวเลยแล้วกัน หัวสวยนะ เป็นโลโก้ ปึ๊บ พวกป้ายเขียว ไอ้ป้ายดำ รุ่นนี้ผม ผม ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นอ่ะ ผม น่าจะปี เอ่อ มันผลิตน่าจะประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ลูกค้าค่อยไปหาข้อมูลใหม่นะ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า หรือ เจ็ดสี่นี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผม ผมก็ยังไม่ได้เช็คข้อมูลเลย จำไม่ได้ เพราะกีตาร์มันหลายรุ่น บางทีจำปีไม่หมดนะครับผม ตัวนี้สวย ตัวนี้สวยเลยนะครับ อ่ะ ผมไล่จากหัวเลยแล้วกัน นี่ มี binding รอบหัวด้วยนะครับผม ถ้าเป็นรุ่นสูงๆ มันจะมี binding นะ อันนี้แจ้งไว้ก่อนเลยนะครับผม แล้วก็ลูกบิดเดิมๆเลย อาจจะมีพวกเอ่อรอยกระเทาะเล็กๆน้อยๆทั่วไป รุ่นนี้เขาเล่นกันเจ็ดกว่าแล้วนะ ผมบอกไว้ก่อน ลอง search หาข้อมูลดู สภาพดีๆ สวยๆอ่ะ เกือบหมื่น อ่า ข้อเป็นมอฮอกนะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เหมือนติดอะไรไม่รู้อ่ะนะครับผม ก็ประมาณนี้ อ่า กินเบียร์ขวดเดียวเนี่ย มาวันเนี้ย วันเนี้ย <laughs> เวลาผมเมาผมจะชอบขายของถูก อ่า ข้างหลัง Rosewood นี่ รุ่นสูงๆ สามห้าศูนย์ ป้ายดำนะครับผม ทุกรุ่นนี้ อ่า จะมีรอยตรงนี้ อ่า เห็นไหม นี่ ลูกค้าดูเลยนะครับผม โอเค น่า น่าจะแค่จุดเดียว นอกนั้นก็จะเป็นพวกขนแมวเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผม โอเค เนี่ย ลายไม้สวยมาก สามห้าศูนย์ น่าเล่นมาก ผมเคยเก็บไว้ตัวหนึ่ง ลูกค้าประจำผมซื้อไปแล้ว เขาขอซื้อไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมไม่มีเลยรุ่นนี้ ก็อาจจะมีรอยกระเทาะเล็กน้อยนะครับผม จุดนี้จุดเดียว คือเล่นมือสองอ่ะ มันมีริ้วรอยบ้างเป็นธรรมชาติของกีตาร์นะครับผม นี่ สวย ลายไม้สวยมาก เป็น rosewood นะครับผม คอจะเป็น mahogany ข้างหน้าจะเป็น top spruce อ่า ข้างหลัง เอ้ย ข้างหน้า ข้างหน้าสวยเลย ก็จะเป็นพวกขนแมวทั่วไป เล็กๆน้อยๆทั่วไป ลูกค้าก็ดูตามนี้นะครับผม โอเค touching ไม่ต่ำมาก ไม่สูงมากจนเกินไป อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า สองจุดหก ปรับลงได้อีกเยอะ แต่ว่า touching touching ประมาณนี้ผมแต่งไว้ให้ดีแล้ว ลูกค้าไม่ต้องไปทำนะ โอเค โอ้ เมื่อกี้ผม เมื่อกี้ผมขึ้นสายแล้วตั้งเสียง ผมก็ นั่งกินเบียร์อยู่ ผมก็เล่น อู้เสียงดีมาก โอเค ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผม ท่านใดสนใจทักแชทปิดได้เลย สามห้าศูนย์ เจ มีหลุดมาไม่บ่อยนะ ถ้าใครเจอสภาพแบบนี้สวยๆ รีบคว้าไว้เลยนะครับผม ราคาสวยอยู่กำลังดีนะครับ แล้วก็เสียงเปิดค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย ผมเองเคยมีเก็บอยู่ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ลูกค้าขอซื้อไป <laughs> คือจริงๆผมผมมาเก็บกีตาร์ไว้หลายตัว พวกกีตาร์วินเทจสวยๆเยอะมาก แต่บางทีลูกค้าประจำผมก็ซื้อเอาไปเก็บต่อกันเยอะนะครับผม โอเค ฝากด้วยนะครับผม ป้ายดำ สามห้าศูนย์ เจ Made in Japan นะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆ นางฟ้าเลย คือไม่เชิงว่านางฟ้าหรอก อาจจะมีพวกริ้วรอยตามที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นั่นแหละนะครับผม สภาพเก่าสวย เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ โอเค ฝากด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม เออลืมลืมบอกไปไม่ใช่ ค่าจะส่งแบบโอนเต็มก็รายละเอียดตามที่ผมแจ้งไว้เลย ค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ เก็บปลายทางอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เหมือนเดิม ถ้าเจอในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวได้เลย ถ้าเจอใน YouTube ลูกค้าแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผม ผมให้สำหรับท่านที่พร้อมโอนเต็มพร้อมมัดจำนะครับผม ไม่มีการจองสินค้าเก็บไว้ให้ลูกค้าปากเปล่าไม่ไม่ไม่มีนะครับตรงนั้น โอเค ฝากด้วยนะครับผม ป้ายดำหายากนะรุ่นนี้บอกไว้ก่อน ขอบคุณมากครับ